กองกอย เป็นชื่อของผีป่าจำพวกหนึ่ง มีชื่อเสียงอยู่ทางภาคอีสานและทางฝั่งสปป.ลาว ที่มาของชื่อเกิดจากเสียงร้องของมัน ที่ไปไหนมาไหนมักจะร้องว่า กอย กอย และบางแห่ง ก็เรียกตามลักษณะของมันคือ มีตีนเดียว ไปไหนก็เขย่งเกงกอย ส่วนไทยบางพื้นที่ ก็เรียกผีกองกอยว่า ผีตองเหลือง และยังมีเรื่องเล่าผีกองกอยของทางฝั่งสปป.ลาวอีกว่า มีชายคนหนึ่ง อยู่ในหมู่บ้านเชิงเขา มีอาชีพจับปลาในแม่น้ำเล็กๆที่อยู่ใกล้กับหมู่บ้าน เช้าวันหนึ่งเมื่อเขาไปตรวจดูตะข่ายดักปลา ปรากฏว่าไม่มีปลาติดอยู่เลย จนกระทั่งตกเย็น เขาก็ต้องกลับบ้านมามือเปล่า เพราะไม่ได้ปลากลับมาแม้แต่ตัวเดียว เช้าวันรุ่งขึ้น เขาก็ได้ไปดูตะข่ายดักปลาอีกเช่นเคย แต่แล้วผลที่ได้ก็คือ ไม่มีปลามาติดเลยสักตัว เป็นอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมา เขาจึงเกิดความสงสัย และพยายามที่จะเสาะหาต้นสายปลายเหตุ โดยการเดินดูไปรอบๆบริเวณพื้นทรายริมแม่น้ำ และได้พบเข้ากับรอยเท้าเด็กๆ ขนาดเท่ากับรอยเท้าเด็ก ย่ำไปมาอยู่บริเวณนั้น เขาจึงได้เดินตามรอยเท้านั้นไป จนกระทั่งมาถึงถ้ำแห่งหนึ่ง เขาหยุดอยู่เพียงชั่วครู่เพื่อชั่งใจ แล้วในที่สุด ก็ตัดสินใจเดินเข้าไป บรรยากาศภายในถ้ำ ทั้งอับและมีกลิ่นสาบ คล้ายกลิ่นซากสัตว์ที่ตายไปแล้ว เขาพยายามมองไปรอบๆ และก็ไปพบกับอะไรบางอย่าง ลักษณะคล้ายคน ผมยาวรุงรัง รูปร่างคล้ายเด็กผู้หญิง เนื้อตัวเหี่ยวย่น มีขาเพียงข้างเดียว และปลายเท้าหันกลับไปอยู่ด้านหลัง ซึ่งต่างจากคนปกติทั่วไป ชายหนุ่ม มีอาการตกใจและหวาดกลัว ไม่คิดว่าภาพที่เห็นตรงหน้า จะเป็นคนเลยแม้แต่น้อย ใช่แล้ว เขาคิดว่ามันคงเป็นผีกองกอยแน่นอน เมื่อมันหันหน้ามาเห็นเขาเข้า มันค่อยๆเดินเข้ามาไกลๆ เผยให้เห็นใบหน้าอันสยดสยอง ที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ขาทั้งสองข้างของชายหนุ่มเกร็งและทรุดลงกับพื้น เขาอ้อนวอนร้องขอชีวิต ผีกองกอย จึงได้ให้คำสัญญากับเขาว่า จะไม่ฆ่าเขา แต่ชายหนุ่มจะต้องเชื่อฟังคำพูดของมัน และยังต้องยอมเป็นสามีของมันอีกด้วย และสิ่งที่เขาจะได้จากการยอมทำตามนั้นก็คือ ทรัพย์สมบัติต่างๆมากมาย ส่วนหน้าที่ของเขาก็ไม่ต้องคิดคำนึงถึงเรื่องความลำบาก เพราะมีหน้าที่แค่คอยเฝ้าถ้ำในระหว่างที่หล่อนออกไปหาอาหารข้างนอก เขายอมตกลงในที่สุด เพราะคิดไปว่าสักวันหนึ่ง เขาต้องออกไปข้างนอกและหนีรอดจนได้ หลายวันผ่านไป เขาก็เริ่มสังเกตว่าผีกองกอยนั้น มักจะพูดจาตรงกันข้ามกับความจริงเสมอ หากบอกว่าจะออกไปไหนนานๆ แต่ก็จะกลับมาเร็ว และเมื่อบอกว่าจะกลับมาเร็วก็หมายความว่าหล่อนจะหายไปอีกนานเลยทีเดียว เย็นวันหนึ่ง ผีกองกอยออกจากถ้ำและบอกกับเขาว่า จะออกไปข้างนอกเพียงชั่วครู่ ประเดี๋ยวก็จะกลับมา เขาฉุกคิดขึ้นได้ทันทีว่า เวลาอีกนานกว่าที่หล่อนจะกลับมา และนี่เป็นโอกาสทองที่เขาจะหนีออกไปข้างนอก และขนทรัพย์สมบัติไปด้วย คิดได้ดังนั้น ชายหนุ่มก็เก็บทองใส่ถุงหนีออกจากถ้ำไป หลังจากที่ชายหนุ่มหนีไปได้ไม่นานนัก ผีกองกอยก็กลับมา และเมื่อเห็นว่าถ้ำว่างเปล่าจึงรีบติดตามเขาไปทันที และด้วยเหตุผลที่นางไม่ใช่คน ผีกองกอยสามารถตามชายหนุ่มผู้ใดขึ้นชื่อว่าเป็นสามีมาจนทัน ชายหนุ่มเองก็มีความเฉลียวฉลาดพอตัว จึงแกล้งทำเป็นล้มลง และเอาศีรษะซุกเข้าไปในโพรงดิน เมื่อผีกองกอยตามมาทัน ก็ร้องบอกให้เขากลับไปอยู่กับหล่อนเสีย แต่ชายหนุ่มกลับไม่ยอมขยับเขยื้อนตัวเลยแม้แต่น้อย ในที่สุด ผีกองกอยก็เปลี่ยนวิธีใหม่ นางหันมาพูดกับเขาอย่างอ่อนหวาน และสัญญากับเขาต่างๆนานา เพื่อจะให้เขาออกมาจากโพรงดินนั้น แต่เขาก็ยังคงนิ่งเฉย จนกระทั่งผีกองกอยเอานิ้วไปจี้ที่ร่างของชายหนุ่ม เพื่ออยากรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่ชายหนุ่มก็ทำตัวแข็งทื่อ ไม่ยอมกระดุกกระดิกตัวเช่นเดิม ทันใดนั้น ผีกองกอยได้กลิ่นตุๆลอยขึ้นมาจากร่างของชายหนุ่ม กลิ่นนั้นทำให้ผีกองกอยคิดว่าสามีของหล่อนตายไปแล้ว หล่อนมีความเสียใจมาก ร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่เป็นเวลานาน แล้วจัดการฝังศพของชายหนุ่มผู้เป็นสามีนั้นเสีย และกลับไปเอาถุงเงินถุงทองมาวางไว้ข้างๆตัวเขา หลังจากนั้น นางผีกองกอยก็เดินทางกลับถ้ำชายหนุ่มทนความอึดอัดอยู่จนถึงเวลาค่ำจึงได้ลุกขึ้นมาและกลับบ้าน เมื่อเขากลับไปถึงบ้าน ก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครต่อใครฟัง ในจำนวนเพื่อนบ้านเหล่านั้น มีชายคนหนึ่งเป็นคนขี้อิจฉา ประกอบกับความละโมบโลภมาก จึงเกิดจะเอาอย่างบ้าง เขาได้ทำตามชายหนุ่มคนแรกทุกอย่าง เริ่มจากการเอาตาข่ายไปดักปลาและก็เดินตามรอยเท้าบนผืนทราย ไปจนถึงถ้ำนางผีกองกอย กระทั่งได้เป็นสามีของนาง และมีหน้าที่เฝ้าสมบัติไม่ต่างจากชายคนแรก ต่อมาก็หาจังหวะหนี เขาได้ขนเงินขนทองออกจากถ้ำแต่ไม่นานนัก ผีกองกอยก็ตามมาทัน แต่ด้วยความละโมบโลภมากของเขา เขาขนเงินและทองมาจำนวนมาก จึงทำให้เขาวิ่งไม่สะดวกนัก เมื่อหันไปเห็นผีกองกอยที่วิ่งไล่ใกล้เข้ามา เขาจำเป็นต้องโยนถุงทองทิ้งบางส่วน จนกระทั่งวิ่งมาถึงไร่ท้ายหมู่บ้าน เขาก็ได้ทรุดตัวลงและเอาศีรษะซุกเข้าไปในหลุมดิน แกล้งทำเป็นหมดสติ เช่นเดิมกับชายคนแรกที่ทำนางผีกองกอยมาถึง ก็พูดเช่นเดียวกันกับที่เขาพูดกับชายคนแรก และเมื่อไม่เห็นชายคนนั้นเคลื่อนไหวนางผีกองกอยก็ได้เอานิ้วจี้ไปที่เอวของชายผู้นั้น เขาได้หัวเราะออกมาด้วยความบ้าจีผีกองกอยก็พลอยหัวเราะตามไปด้วย และได้ร้องออกมาว่า กองกอย กองกอย แล้วก็แหวกท้องของชายผู้ขึ้นชื่อว่าเป็นสามี กินตับไตไส้พุงของเขา อย่างน่าสยดสยอง ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง ตำนานผีกองกอยของฝั่งสปป.ลาว ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ